สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับมาอยู่กับผม Jode นะครับวันนี้นะครับผมก็มากินลาบไก่บ้านโฮ่งในสาขาที่3กันนะฮะและอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้นะก็มีทั้ง ไก่ทอดตะไคร้นะฮะสองอย่างนี้นะก็คือราดอันนี้เป็นปลาทอดนะและสุดท้ายก็เป็น ไก่นั่นเองนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีวิวน้ำตกนั่นเองนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือวิวน้ำตกลำธารนะครับ จะเห็นได้นะครับว่ามี ทุ่งวิวแบบเต็มไปด้วยนาทั้งนั้นเลยนะมีต้นไม้สีเขียวทั้งนั้นเลยนะแล้วมีน้ำตกเนี่ยไหลอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ถ่ายอ่านแล้วใช่ไหม
แล้วก็มีภูเขาอยู่ตรงข้างซ้ายด้วยนะครับเป็นลูกเลยนะฮะ
ไม่รอแล้วนะ
ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการได้มา กินร้านลาบไก่บ้านโฮ่งนะครับถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมมารับชมกันนะครับกดไลค์กด Subscribe กันนะหรือคอมเมนต์ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผม Jode นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ